จังหวัดไหนจะโชคดีมีเงินทุนกว่าหลายแสนล้านจากทั้งภาครัฐ แล้วก็เจ้าสัวแห่กันเข้ามาลงทุน สร้างนิคมใหม่รถไฟความเร็วสูงแถมมีการสร้างสมาร์ทซิตี้อีกด้วย เรียกว่าใครมีที่ดินในจังหวัดนี้นั้นโชคดีสุดๆไปเลย จะเป็นจังหวัดไหนเป็นอย่างไรในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live นะครับที่จะมาพูดถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์การเติบโตทำเลที่ดินในประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หลังจากคลิปที่แล้วนั้นได้พูดถึง 3 ทำเลหลักที่มาแรงที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของ EEC มากที่สุดนะครับนั่นก็คือพื้นที่ของชลบุรีระยองแล้วก็ทำเลของบางนาตราดนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงอีกหนึ่งจังหวัดที่เรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับที่โอเคแหละถ้าจะพูดถึงโอกาสการลงทุนที่ดูชัดเจนมีความแข็งแกร่งมากๆก็ต้องยกให้ชลบุรีที่มีทั้งนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วก็มีพัทยาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเก็งว่า EEC นั้นเนี่ยจะทำให้พื้นที่ตรงไหนนั้นเปลี่ยนแปลงพัฒนาจากหลังมือเป็นหน้ามือเนี่ยก็ต้องจับตามองจังหวัดนี้ให้ดีเลยนะครับที่เขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นหัวเมืองรองกลายเป็นหัวเมืองหลักในอนาคตนะครับเนื่องจากการหลั่งไหลเข้ามาของเม็ดเงินลงทุนในพื้นที่ของ EEC แล้วเนี่ยทำให้ในปีที่แล้วนะครับหนึ่งในอำเภอของฉะเชิงเทราอย่างอำเภอแปลงยาวนั้นเนี่ยได้เข้าไปติด top list พื้นที่ที่ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นสูงสุดจากระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะครับโดยติด top อันดับ 4 เติบโตแบบ year on year อยู่ที่ 27.5% ซึ่งสาเหตุหลักก็ไม่ต้องสืบกันเลยนะครับก็มาจากการขยายตัวทั้งโครงการที่อยู่อาศัยแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนะครับที่ถือว่าดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเงินทุนกลุ่มจีนที่มีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาอย่างมากมายคือเห็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมในฉะเชิงเทรานี้เรียกว่าราคาเติบโตหายใจรดต้นคอนิคมในชลบุรีแล้วก็ระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นนิคมในพื้นที่ของ Apex Green Industrial Estate นั้นเนี่ยก็เปิดขายใหม่อยู่ที่ราวๆ 4.5 ล้านบาทต่อไร่นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับนิคมอมตะซิตี้ในระยองนะครับอยู่ที่ 4.9 ล้านต่อไร่แล้วก็นิคมปิ่นทองในชลบุรีที่ 4.8 ล้านต่อไร่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังตามทำเลฮอต มากๆในพื้นที่ของอมตะซิตี้ในชลบุรีนะครับที่ตรงนั้นเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ 12-14 ล้านบาทต่อไร่เลยทีเดียว แต่ว่ามองในอีกแง่หนึ่งมันก็คือ gap ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าฉะเชิงเทรานั้นเนี่ยสามารถเติบโตไปได้อีกไกลมากแค่ไหน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับนอกจากการเข้ามาของนิคมอุตสาหกรรมที่จะทำให้เกิดการจ้างงานการ boost เศรษฐกิจขึ้นมามากมายนะครับอีกส่วนสำคัญเลยก็คือต้องบอกว่าพื้นที่ของฉะเชิงเทราแล้วก็บางปะกงนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ EEC Smart City อีกด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้เอี่ยวเล็กๆนะมีพื้นที่กว่าเป็นหลักหลายหมื่นไร่ที่อยู่ในตรงนี้ ซึ่งพื้นที่นี้นะประเทศไทยของเรานะครับก็ตั้งเป้าให้จะกลายเป็นเมืองศูนย์กลางเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมของ EEC เลยทีเดียว มันก็เลยทำให้พื้นที่ของฉะเชิงเทรานั้นเนี่ยมีการเติบโตแล้วก็ได้รับการจับตาอย่างมากนะครับว่าจะรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมขั้นสูงล้ำๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในอนาคตนะครับทั้งยานยนต์สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะการบินโลจิสติกแล้วก็ดิจิตอลนะครับซึ่งคาดว่ามันจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาลงทุนสูงถึง 156,000 ล้านบาทเลยทีเดียวส่วนถ้าใครกำลังตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นอนาคตเกินไปไหมคาดการเวอร์เกินไปหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ฉะเชิงเทราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับอย่างนิคมดั้งเดิมทั้งเวลโรแล้วก็เกตเวย์ซิตี้นั้นเนี่ยยังคงมีการขยายตัวต่อเนื่องเพื่อรองรับการลงทุนใหม่ๆรวมถึงโปรเจกต์ขนาดใหญ่ของทางภาครัฐนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนั้นเนี่ยนอกจากพื้นที่ของชลบุรีระยองกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่จะได้ประโยชน์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าฉะเชิงเทราเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ได้รับอานิสงส์เต็มๆเลย เพราะว่าในเส้นทางนั้นเนี่ยมีทั้งหมด 5 สถานีนะครับที่จะครอบคลุมในพื้นที่ของ EEC และหนึ่งในนั้นเลยก็คือสถานีฉะเชิงเทราซึ่งถึงแม้ว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะมีความล่าช้ามาหลายปีนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยก็มีการอนุมัติจากรัฐบาลแล้วนะครับว่ายังไงแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายนก็คือเดือนหน้านี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มเปิดให้บริการได้ใน 4 ปีต่อจากนี้เท่านั้นเองนะครับในปี 2572 แถมถ้าพูดถึงโครงการภาครัฐขนาดใหญ่อื่นๆนะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเช่นตัวของมอเตอร์เวย์สายใหม่ หรือว่าการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกในเฟส 3 นะครับในส่วนของแหลมฉบัง แล้วก็มาบตาพุดนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดีต่อแค่จังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรีนะครับแต่ว่ามันหมายความว่าพอการคมนาคมสะดวกเร็วขึ้นแบบนี้นั้น มันจะทำให้ network ของจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปด้วย ทีนี้มาเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่า 3 ทำเลศักยภาพสูงในจังหวัดฉะเชิงเทราที่น่าจับตาว่าจะได้ประโยชน์จังมากจากการมาของ EEC นั้นมีทำเลไหนบ้างนะครับ โดยทำเลแรกนั้นเนี่ยก็ต้องยกให้กับพื้นที่รอบสถานีรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับ ที่อันนี้เนี่ยมีโครงการภาครัฐที่เขาหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วนะครับ ที่จะพัฒนาพื้นที่รอบสถานีนะครับในแผนที่ชื่อว่า Transit Orient Development นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ TOD ที่นอกจากตัวของสถานีรถไฟแล้วเนี่ยทางรัฐก็จะสนับสนุนให้มีการลงทุนเกิด traffic ต่อเนื่องนะครับทั้งในส่วนของ community mall ร้านค้าโอท็อปโครงการที่อยู่อาศัยระดับพรีเมียมนะครับหรือว่าจะเป็นสำนักงานโฮมออฟฟิศต่างๆนะครับรวมไปถึงโครงการที่จับกระแสของ wellness นะครับเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มของการบริการนะครับเกี่ยวกับโรงแรมสปาอะไรต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นทำเลแถวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเห็นกันชัดๆมาแน่ๆนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาการพัฒนาตามลำดับหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นรวดเร็วในปี 2 ปี แต่ว่าสัก 5-10 ปีเนี่ยมันเห็นภาพชัดแน่ๆนะครับว่ามันจะรองรับผู้คนที่เข้ามาทำงานหลั่งไหลให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขนาดไหน ส่วนในทำเลที่2นะครับที่น่าจับตาว่าจะมีการพัฒนาอย่างมากในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น ก็จะเป็นพื้นที่ของแนวระเบียงเศรษฐกิจนะครับในส่วนของบางปะกงถึงบางโพนะครับซึ่งใน 2 อำเภอนี้เนี่ยก็จะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้รับอานิสงส์อย่างมากจากทั้งมอเตอร์เวย์แล้วก็ทำเลที่มันใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะมี traffic เรื่องของโลจิสติกเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างมากในอนาคตนะครับโดยเฉพาะในส่วนของอำเภอบ้านโพนะครับที่มีท่าเรือบางปะกง ซึ่งสามารถรองรับสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมเชื่อมต่อสู่อ่าวไทยได้อย่างง่ายได้ทำให้พื้นที่ 2 อำเภอนี้เนี่ยก็ถูกจับตามองอย่างมากนะครับว่าน่าจะมี demand การอยู่อาศัยมากขึ้นในอนาคตนะครับอาจจะมีโครงการบ้านขนาดใหญ่ที่น่าอยู่ในราคาที่จับต้องได้มากกว่าในโซนกรุงเทพและปริมณฑลมาเปิดในอนาคต ส่วนในทำเลสุดท้ายนะครับก็คือในพื้นที่รอบๆกับนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็จุดเชื่อมต่อของ EEC นั่นเอง ซึ่งก็ได้แก่ที่ดินในอำเภอแปลงยาวแล้วก็อำเภอพนมสารคามนะครับซึ่งทำเลแถวนี้เนี่ยก็ได้รับการคาดการณ์นะครับว่าจะมี demand การอยู่อาศัยของคนงานจำนวนมากในอนาคตนะครับก็น่าจะมีการพัฒนาอสังหาในแนวราบจำนวนมาก แล้วก็ในส่วนของอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับเนื่องจากว่าจะมีทั้งบรรดาพนักงานแล้วก็ผู้บริหารมากมายเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้นั่นเอง ซึ่งทั้ง3ทำเลเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับสำหรับเรานักลงทุนที่มองหาโอกาสในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ ก็ต้องบอกว่าในปี 2 ปีนี้เนี่ยการเติบโตการเข้ามาของโครงการอาจจะไม่ได้เซ็กซี่รุนแรงเท่ากับชลบุรีหรือว่าระยองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง gap โอกาสการ growth ในอนาคตนั้นเนี่ยยังไงฉะเชิงเทรานั้นเนี่ยยังมี room ให้เติบโตแรงๆได้อีกไกลนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะอึดรอได้นานมากแค่ไหนเท่านั้นเอง และทั้งหมดทั้งมวลก็คือเนื้อหาความน่าสนใจของพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับคุณเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครสนใจอยากเรียนลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนไม่ชอบเสี่ยงก็ให้แอดไลน์ไปที่ @kimpropertylive ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับเจอกันในคลิปหน้าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ